สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สองแฝดปักษ์ใต้ค่ะ วันนี้ป้าจะให้ทุกคนดูขนมตาหยาบชิ้นนี้นะทุกคน เขาจะมีราคา ห้า บาทที่ แม่ค้าฝากขายที่ร้านน้ำชาตอนเช้าๆขนาดสองคูณสามค่ะทุกคนสองคูณสามนิ้ว ส่วนถุงของเขาเนี่ยสี่คูณสี่คูณหกนิ้วค่ะทุกคน ตัวแค่นี้ค่ะ ห้า บาท ถ้าใครอยากจะทำแล้วก็ไปทำขายเนี่ย ก็สามารถทำตามกันได้นะคะทุกคน ลูกไม่ใหญ่ค่ะ แต่ก่อนลูกจะใหญ่กว่านี้ แต่เดี๋ยวนี้ข้าวของมันแพงวัตถุดิบมันแพง โดยเฉพาะแป้งสาลีหรือว่าบรรดาแป้งแป้งทั้งหลายเนี่ย จะขึ้นมากเลยทุกคน อ่า อันนี้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ กำไรจะเยอะแค่ไหน เพราะว่าการที่เราไปฝากขายเนี่ย เขาก็จะต้องหักเปอร์เซ็นต์ให้กับเจ้าของร้านด้วยนะทุกคน สิบ บาทเขาจะเอาเขาจะหักหักเปอร์เซ็นต์สองบาท นั่นก็หมายถึงเราต้องส่งเขา ลูกละสี่บาท เรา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 ส่งเขาสี่บาท ลูกหนึ่ง นี่ขนาดนี้ แค่นี้เองทุกคนห้าบาท แต่ก็ยังขายได้ขายดีด้วยทุกวัน เขาทำทุกวันค่ะทุกคน ถ้าใครยังไม่มีอาชีพเนี่ยที่คิดอยากจะทำก็ลองทำขนมตาหยาบขาย ฝากขาย เขาก็น่าจะได้กำไรอ่ะเพราะว่าทำมานานแล้วเป็นปีแล้วตั้งแต่ของยัง มีราคาไม่สูงยังถึงตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่แต่ก็ ลดสัดส่วนลง ลดปริมาณลงแต่ก็ยังขายราคาเท่าเดิมแต่ถ้าเราขึ้นราคาเนี่ย มันจะกลัวว่ามันจะขายไม่ได้แต่เราลดปริมาณลงดีกว่า แต่ราคายังเท่าเดิมแบบนี้มันจะดีกว่าส่วนมากที่ขายกันในหมู่บ้านเนี่ย ราคาเขายังคงเหมือนเดิมแต่ เขาจะลดปริมาณลงไอเราคนซื้อก็ยังคงความรู้สึกว่าเออ ยังไงราคาก็ยังเหมือนเดิมถึงแม้ปริมาณมันจะลดลง มันรู้สึกเอ่อ ไม่เสียความรู้สึกอะไรมากใช่ไหมทุกคนถ้าหากว่าราคายังเหมือนเดิม นี่เลยค่ะลูกห้าบาทถ้าใครอยากจะทำขายนะ ความกว้างสอง สองนิ้วความยาวสามนิ้วทุกคน อยู่ในถุง อ่าสี่คูณหก เวลาที่เขาวางขายเขาก็จะพับแบบนี้ พับข้างแล้วก็พับหัวให้เรียบร้อยอ่าบางคนเขาก็ไปวางแบบนี้เลย ไม่มีปัญหา อืมแค่นี้เองค่ะทุกคนครึ่งฝา <laughs> ครึ่งฝ่ามือ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองแฝกปักษ์ใต้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ